อะไรนะคะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ พี่คะ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
โอ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะน้อง
ค่ะ
ทางนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่คะ พี่พอจะเห็นโทรศัพท์ซัมซุงสีดำตกอยู่แถวนี้บ้างไหมคะ
อ๋อ เครื่องนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เอองั้นน้องช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของน้องจริงๆเอางี้ เดี๋ยวน้องใช้โทรศัพท์พี่โทรเข้าเครื่องน้องดู โอเคจ้ะเป็นโทรศัพท์ของน้องจริงๆด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อน้องเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวน้องช่วยดูแลของในถุงนี้ให้พี่หน่อยนะพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวหนูดูให้นะคะ
ฮัลโหลฟาง เงินที่จะเอาให้อ่ะขอเป็นเงินสดนะ จ้าจ้าได้จ้ะ โอเคโอเค
คิมลูก ตอนนี้พ่อป่วยหนักมากเลย นอนอยู่โรงพยาบาล ค่าเทอมที่แม่เตรียมไว้ให้ลูกน่ะ แม่เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลพ่อหมดแล้ว แม่ว่าเรื่องเรียนน่ะ พักไว้ก่อนดีไหม แม่ต้องขอโทษลูกด้วยนะลูก ฮัลโหลลูก คิม ได้ยินแม่ไหม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลน้อง น้องไม่ต้องรอแล้วนะ ถุงที่พี่ให้น้องถือนั้น มีเงินอยู่ทั้งหมดหนึ่งแสนบาท พี่ให้น้องเอาไปเป็นค่าเทอม สู้ๆนะ ตั้งใจเรียนล่ะ อ้อแล้วก็ แม่น้องโทรมาบอกว่าพ่อน้องไม่สบาย อย่าลืมรีบโทรหากลับทางบ้านนะ
ค่ะ
ฮัลโหลฟาง เงินสดที่จะเอาให้อ่ะเปลี่ยนเป็นโอนแทนนะ
อ้าวแล้วเงินสดอ่ะพี่
เงินสดอะเหรอ แจกให้คนไปแล้ว